มากๆเลย พิธีเปิดเชิญเลยครับ
จังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมกับ อุทยานราชการที่2ชาวจังหวัดสมุทรสงคราม ได้ร่วมกันจัดงานประเพณีลอยกระทงกาบกล้วย เมืองมีวัตถุประสงค์เพื่อบำบัดบำรุงรักษาจารีต
ผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานการเปิดงานประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลอง ตามครรลองวิถีพอเพียง ประจำปีพุทธศักราชที่ท่านนายกพิสิทธิ์เสือสมิงได้รายงานให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของกิจกรรมอื่นๆภายในงานอีกมากมาย และสุดท้ายขอให้ท่านเดินทาง
ค่ะก่อนที่ท่าน จะแตะเบาๆนะคะท่าน ค่ะ แม้งามตะการตามากนะคะคอนเซ็ปต์นี้นะคะจังหวัดแพร่มีอะไรบ้างที่มาก นอกเหนือจากปลาทูหน้างอคอหักนะคะ
ชาวแม่กลองทุกคนนะคะในคืนนี้
ยางใช่ไหม
สยามบรมราชกุมารี เพื่อนำลงลอยเป็นสิริมงคลแก่ประสบ
ผู้จัดการอุทยานนสอง ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสงคราม ท่าน ที่เรียบง่ายของชาวแม่กลอง ซึ่งเป็นการฟื้นฟู ประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองที่หายนานไปกว่า 50 ปีให้กลับคืน
โอ้โหแล้วปุ้ยยกปกติ
มันต้องกด
ไปเลย